ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบนะครับมาพูดคุยกันต่อสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมาภิบาลนะครับหรือว่าหลัก Good Governance รวมไปถึงในส่วนของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ก็ เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต่อเนื่องมาจากในส่วนของรัฐธรรมนูญในส่วนของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการ แผ่นดินนะครับแล้วก็สืบเนื่องมาถึงในส่วนของ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยนะครับพระราชกฤษฎีกาตัวเนี้ยมันก็มาจากในส่วนของมาตรา 3/1 นะครับของพรบ ระเบียบ บริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งเพิ่มเติมโดยฉบับที่ 5 2545 นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกฎหมายที่ต่อเนื่องกัน ถามว่าไอ้ตัวของพรบฉบับพระราชกฤษฎีกาฉบับเนี้ยนะครับมันเป็นไปเป็นมาอย่างไง ความเป็นไปเป็นมาของมันนะครับก็คือเริ่มต้นขึ้นมาจากในส่วนของ ต้มยำกุ้ง นะครับต้มยำกุ้งทำให้เกิดพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ต้มยำกุ้งก็คือไม่ใช่ต้มยำที่เรากินกันอยู่ทุกวันนะครับแต่หมายถึงในส่วนของวิกฤต เศรษฐกิจนะครับวิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ขยายต่อไปทั่วโลกในปี 2540 นะครับปี 2540 เนี่ยเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากนั้นนะครับประเทศไทยก็ไปกู้เงินจาก World Bank นะครับจากตัวของ IMF นะครับไปกู้เงิน World Bank ไปกู้เงิน IMF แล้วพวกนี้นะครับก็บอกว่าประเทศไทยนะครับ เหตุผลที่มันเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศไทยขาด GG นะครับประเทศไทยขาด GG ก็คือขาดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหรือขาดหลัก Good Governance นั่นเอง นะครับ ถ้าเกิดประเทศไทย จะกู้เงินได้ประเทศไทยต้องเอาหลักของ Good Governance มาใช้ นะครับเมื่อถูกกำหนดมาแบบนี้ ในส่วนของรัฐบาลก็ นะครับกรม.ก็มอบหมายให้กับกพ.ถามว่า แล้วทำไมกพ.จริงๆน่าจะดูแลเรื่องคนแต่ทำไมมาดูแลเรื่องของประสิทธิภาพภาครัฐมันน่าจะเป็นกพร.มากกว่าเพราะตอนนั้นในปี 4042 เนี่ยนะครับมันยังไม่มีในส่วนของ กปรนะครับ ยังไม่มีในส่วนของกปร จึงให้ในส่วนของคพนะครับ เป็นผู้ไปคิดค้นไปดำเนินการมาว่าการที่หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งมันเป็นหลักกว้างๆที่มีใช้กันอยู่ในทั่วโลกเนี่ย ประเทศไทยจะทำยังไงนะครับ ประเทศไทยจะทำยังไง ก็ไปมอบหมายนะครับ ไปมอบหมายให้กับคพ คพก็ไปคิดมานะครับ ออกมาเป็น 6 หลักนะครับ 6 หลักที่ว่าหลักอะไรครับ